พันเพชรแดงร้อยหกร้อยสิบเอ็ดแบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วจัดเลยฮะ ผมนะ มาดูว่ากิจกรรมกัปตันนะ ตัวนี้จะได้เป็นใคร และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add Line ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมท่านผู้ชมนะวันนี้บอกเลยว่าเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมนะในส่วนของกิจกรรมใหม่ที่จะมีอัปเดตเข้ามาก็คือกิจกรรม Anniversary นั่นเองครับผมในวันที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยววันนี้พูดคุยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกิจกรรมแนวทางประมาณไหนเพิ่มเติมเพราะว่ามีภาพหลุดอะไรต่างๆมาค่อนข้างเยอะพวกแต้มลงแต้มแรงหรือว่าเป็นพวกนักเตะมาเชยังจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวพูดคุยกันท่านผู้ชมนะก่อนไปเริ่มกันขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาเดี๋ยวไม่ถึง หนึ่งหมื่น sub กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะฮะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของกิจกรรมที่ยังอยู่ของเราเช่นเคยนะในส่วนของการอัปเดต FC Mobile ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นอัปเดตใหญ่ท่านผู้ชมไม่ได้มีการรีนักเตะแต่อย่างใดนักเตะก็ยังคงอยู่นะก็ ถือว่าจะเปลี่ยนแค่พวกยกเขาพวกชุดแข่งหรือว่าสนามอะไรต่างๆเกมพง gameplay เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเรารับรางวัลไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้นะจะมีในส่วนของอ่าเป็นรางวัล login เป็นปฏิทินมานะครับผมท่านผู้ชมนะก็คือจะปลดล็อกเป็นการนับถอยหลังนะพอเดินมาเรื่อยเนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะปลดล็อกเป็นในส่วนของอ่าเพชรแดงมีวัดเชนะครับผมนะก็เป็นเพชรแดงอีกแล้วก็เป็น ห้าแสนเหรียญแล้วก็นักเตะร้อยห้า หนึ่งตัวนั่นเองครับผมนะก็ยินดีต้อนรับสู่ Anniversary เอฟ ซี ยี่อ่า เอฟ ซี ยี่สิบหกนั่นเองครับผม FC Mobile ยี่สิบหกนะอันนี้ก็คือเป็นชื่อว่า FC Mobile ยี่สิบหกเลยนะฮะในส่วนของอ่าตรงนี้เนี่ยข่าวสารเนี่ยจะมีอัปเดตเลยนะในส่วนของอ่า อ่าตรงนี้ผมหมายเขาบอกว่า คุณสมบัติจะเรียกว่าตาทีมจะมาอยู่ที่หน้าจอหลักแทนแต่ไม่ต้องห่วงไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนไปในตลาดนอกจากที่อยู่ของตลาดเท่านั้นครับผมนะการเปลี่ยนแปลงนี้จะมาพร้อมกับการอัปเดตใหม่ของ FC Mobile ในวันที่ยี่สิบหก ก็คือเหมือนจะเหมือนจะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะในส่วนของการเข้าตลาดนะผมนะแต่ว่าทุกๆอย่างก็คือเหมือนจะอยู่เหมือนเดิมไม่ได้มีการรีแต่อย่างใดนั่นเองครับผมในส่วนของข่าวสารตรงนี้นะก็บอกว่าการอัปเดตยี่สิบหกเนี่ยก็ จะเริ่มขึ้นนะฮะในส่วนของเซิร์ฟเวอร์จะมีการปิดปรับปรุงนะก็คือวันที่ยี่สิบห้ากันยายนก็คือเริ่มตั้งแต่ช่วงอ่าหนึ่งนาฬิกาก็น่าจะเป็นตีหนึ่งนะก็คือตั้งแต่ช่วงนี้ก็คือจะปิดยาวเลยระหว่างที่คุณรอมาร่วมใน FC Mobile สามารถมารับชมใน live stream นะผมเป็นบน YouTube ได้นั่นเองในส่วนของข่าวสารตรงนี้นะฮะตรงนี้เขาก็จะบอกเพิ่มเติมนะในส่วนของแต้ม rank แล้วก็การฝึกเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนไปนะในส่วนของไอเทมตรงนี้นะบอกว่าไอเทมอ่ามาเชลาโน่เนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยแต้ม rank ก็คือหนึ่งร้อยแต้มนะเอามาเชเก้าสิบเอ็ดไปแลกหนึ่งจะได้หนึ่งร้อยแต้มในส่วนของแต้ม rank ตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวผมมาเจาะลึกอีกทีแล้วกันในส่วนของอ่าการอัปเดตนักเตะนะฮะในส่วนของมัชเชนะโอเคเดี๋ยวมารับในส่วนของของขวัญรางวัลกิจกรรมกันเช่นเคยนะวันนี้มันที่ อ่า ยี่สิบ นะฮะกดรับไปเลยในส่วนของแพ็คตรงนี้ฮะมาดูว่าแพ็คพื้นฐานจะเป็นยังไงท่านผู้ชม โอ้โหบอกเลยว่าพื้นฐานจริงๆนะฮะตรงนี้นะ โอเคได้มาอีกสามร้อยเพชรแดงนะฮะโอเคท่านผู้ชมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ในส่วนของอ่า exchange แลกมัตเชนะก็คือเอานักเตะมัตเชนะมาแลกตรงนี้ก็คือ โอ วี อาร์ เก้าสิบเอ็ดนะก็คือจะได้เป็นแต้ม rank player มาหนึ่งร้อยแต้มนั่นเองครับผมก็คือหนึ่งตัวต่อหนึ่งร้อยแต้มนั่นเองหลายคนก็ถามว่าแล้วจะมีโอกาสที่จะตีขึ้นเม็ดส้มอะไรเงี้ยยังไงก็เดี๋ยวผมมีรูปเพิ่มเติมมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะในส่วนของตรงนี้ท่านผู้ชมนะนี่นะฮะอันนี้ก็คือถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ใช้แค่มัตเชอย่างเดียวนะเหมือนมันเหมือนแบบว่าใช้นักเตะพวก โอ วี อาร์ แปดสิบ บวกอะไรเงี้ยสามารถมาแลกได้ด้วยในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของ Boost Rank Up นะฮะก็เหมือนจะแลกได้นะผมไม่รู้ว่ากี่ตัวเหมือนจะใช้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ตัวหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้มัตเชมันใช้ตัวเดียวนะอันนี้ก็คือเหมือนจะเต็มนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบ ขึ้นไป สี่ร้อยห้าสิบ ตัวจะได้หนึ่งร้อยแต้มนะโอ้โหบอกเลยว่าแม่งลำบากจัดๆนะนี่นะก็คือเอาง่ายๆคือตีขึ้น ผมว่ามันจะเป็นการอัพยากขึ้นผมว่านะเพราะว่าสมมติว่าคุณจะขึ้นเป็นเม็ดเขียวธรรมดาเนี่ยคุณใช้หกสิบนะเออก็คือเป็นมัตเชตัวหนึ่งอะตัวครึ่งประมาณเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะขึ้นเม็ดน้ำเงินเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเท่ากับว่าจะขึ้นเม็ดน้ำเงินได้ก็คือต้องมีมัตเชสองตัวนะฮะเพราะว่ามันมันไม่ได้กักที่ร้อยหนึ่งด้วยนะมันขึ้นเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะบอกเลยว่าต้องใช้มัตเชประมาณสองตัวถึงจะขึ้นเม็ดน้ำเงินได้ถ้าเกิดว่าอ่านี้ตัวนี้คือตีเม็ดน้ำเงินแล้วนะก็คือจะขึ้นเป็นเม็ดอะไรต่อไปเม็ดม่วงนะฮะเม็ดม่วงต้องใช้หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะแม็ดหนึ่งร้อยแปดสิบก็กี่ตัว ก็ประมาณสองตัวนะถึงจะได้มัตเชอ่าถึงจะได้ในส่วนของเม็ดม่วงนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันเอาง่ายก็คือเม็ดน้ำเงินก็คือใช้มัตเชตัวหนึ่งเหมือนกันไปแลกได้หนึ่งร้อยมาตีขึ้นอ่าเม็ดเขียวนะฮะแล้วก็เม็ดเขียวตีขึ้นเม็ดฟ้าประมาณ อ่าสองตัวแล้วก็เม็ดฟ้าขึ้นเม็ดม่วงสองตัวนะฮะก็ประมาณสี่ตัวแล้วอ่ะสี่ตัวห้าตัวแล้วนะตรงนี้ฮะ ประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วก็จากเม็ดม่วงไปขึ้นเม็ดแดงสองร้อยสี่สิบนะฮะก็จะเสียประมาณสามตัวนะฮะตรงนี้นะก็ลองบวกกันเอาแล้วกันท่านผู้ชมนะในส่วนตรงนี้นะแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าขึ้นเม็ดส้มเท่าไหร่นะอืมหลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตนะเนี่ยเขาจะลองแลกให้ดูนะ unlock นะ ก็ดูนะท่านผู้ชมนะก็จะได้มาหนึ่งร้อยแต้มแล้วในส่วนของ Rank Up Currency นะอาจจะเป็นสามร้อยหรือเปล่าหรือว่าเท่าไหร่ต้องรอดูอีกทีนึงนะมึงนะแต่ว่ามัตเชผมว่าก็น่าจะหมดเยอะขึ้นนะ สองถึงสาม ตัวนะในส่วนของตรงนี้นะอืมแต่ถามว่ามันจะชัวร์กว่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนมันจะใช้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์ไงในส่วนของเวลาตีบวกนักเตะแต่ว่าเนี้ยถ้าเกิดว่ามันสมมุติว่ามันคำนวณไปเลยว่าคุณต้องมีแต้มเท่าไหร่ก็คือมันน่าจะตีแบบ น่าจะชัวร์กว่านะอาจจะไม่ต้องคาดเดาเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรเงี้ยปกติจะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ห้าสิบอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูอีกทีนึงในส่วนของอัปเดตตรงนี้นะฮะโอเคก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตมัตเชมาแลกเป็นแต้ม rank up นะฮะในการเพิ่ม ตีบวกนักเตะนะครับผมนะ โอเคท่านผู้ชมต่อไปมาดูในส่วนของ Anniversary ทีม B กันบ้างนะเมื่อวานเนี่ยผมพูดไปแล้วในส่วนของทีม A ต่อไปทีม B ท่านผู้ชมจะมีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะ ในส่วนของทีม B เนี่ยเขาก็จะเปิดมาที่ด้านของ ดูเอนะเป็น ร้อยสิบสาม แอล ดับเบิลยู นะกิจกรรม Anniversary นะมีอีซักร้อยสิบสามนะเคียวเคเลร้อยสิบสามฟันไดร้อยสิบสามก็น่าจะกลับมาแล้ว ซี บี ตรงนี้ฮะแล้วก็ในส่วนของ เอ เซ่นะ ซี เอ็ม ร้อยสิบสองนะก็จะมีใครมีเฮอร์นองเดสฮะ แอล บี ร้อยสิบสองนะชาบีซิมอนร้อยสิบสอง ซี เอ็ม นะแล้วก็เป็นเซตโก้ของแมนยูนะฮะ เอส ที ร้อยสิบเอ็ด คิทเฟอร์เอ็นคุณครูครับผมนะ ซี เอ็ม ร้อยสิบเอ็ด จากเอซิมิลานนะแล้วก็จะมีโคแมน อาร์ เอ็ม ร้อยสิบเอ็ดนะมีนิโคลัสแจ็กสัน เอส ที ร้อยสิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมนะก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนของการอัปเดตนะอีกไม่กี่วันก็จะมีนักเตะเข้ามาแล้ว ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะในส่วนของการอัปเดตตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเพื่อนๆคิดว่านักเตะจะมาแบบไหนจะมาตรงตามที่ผม spoil ไว้หรือเปล่าอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับในส่วนของกิจกรรม Anniversary นะไม่มีผิดไม่มีถูกนะท่านผู้ชมนะนี่นะบอกว่า Anniversary นะฮะอีเวนต์นะอีกสี่อีกสี่วันก็คือวันที่ยี่สิบห้าช่วงเวลาแปดโมงเช้าเลยนะครับผมนะก็รอติดตามมันกันดูนะว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าได้ข่าวคราวข่าวสารอะไรมาแบบไหนเดี๋ยวผมมาเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมเช่นเคยนะฮะโอเคนะ ก่อนจากกันไปนะวันนี้แน่นอนวันนี้ขอฝาก ท่านผู้ชมนะ ก่อนจากกันไปวันนี้เดี๋ยวขอเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะวันนี้ก็คืออยู่กับ สามพัน เพชรแดง ร้อยหก ร้อยสิบเอ็ด แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมพร้อมแล้วจัดเลยฮะ มาฮะเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะพร้อมแล้วปัดขวา เอฟ ซี Mobile ครับผมนะมาดูว่ากิจกรรมกัปตันนะตัวนี้จะได้เป็นใครโอ้โหเห็นธงชาติแบบนี้ ซี บี จบเลยฮะ เกลือจัดจัด ร้อยหกโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนี่เป็นหนึ่งซับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันฮะ